มันไม่ใช่เลย มันไม่ใช่เลย ยังไม่เคยลืมเลือนเธอไป ไม่ว่านานเท่าไหร่ เธอรู้หรือเปล่า ว่ามันจะปวดรวดร้าวและทรมานเมื่อรู้ว่าไม่มีใคร เธอรู้หรือเปล่า ความเหงากับความว่างเปล่าปวดร้าวเพียงใด
เสียงแห้งมากพี่ฤทธิ์เป็นไร
ไม่รู้ครับ
อุ้ย
มันร้องผิดๆอย่างนี้มั้งครับมาทั้งวันอะไรเงี้ย
ร้องที่ไหนมาครับ
ตั้งแต่เช้าร้องมาเรื่อยๆ
ไปร้องอะไรแต่เช้า
ก็ร้องเพลงเนี้ยครับเพลงสองเพลงเนี้ย ก็พอแบบตอนเช้าๆมันจะร้องแบบร้องได้ไงครับแล้วพอหลังๆก็แหบแหบแหบ
ก็หนูไม่วอร์มเสียงก่อนไงครับวอร์มเสียงก่อนสิลูกแผ่นวอร์มเสียง Voice Building ก็มีตรงนี้
ครับ
วอร์มเสียงก่อนลงมาถ้าจะร้องวอร์มเสียงก่อน เสียงแห้งหมดแล้ว เปิดเสมอ อาจจะดูว่ามันนาน อาจพูดให้ชัดนะลูก พี่นี่ต้องระวังนะฟังดนตรีเดี๋ยวจะเพี้ยนสูงนะระวังฟังเยอะๆฟังดนตรี
ถ้า ครับ
ร้องด้วยหูต้องเปิดอย่าลืมนะครับนะ
ฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาคนนั้น และเขาคนนั้นไม่มีเหมือนฉันคนนี้ เขาคนนั้นจะเอาอะไรก็มี ไอ้ฉันคนนี้ก็มีเพียงตัวกับเงา รักกับเขาสบายอะไรอย่างนั้นเธอรักกับฉันได้เจออะไรอย่างเขา
สนุกหน่อย
จะรู้เอาไว้ว่าใจฉันนั้นไม่เบา ถ้ามองให้ยาวก็มีอะไรให้ดูฉันชวนมากัดก้อนเกลือไม่มีวันเบื่อ
Support
รับรอง
เหมือนดันกำแพง
หัวใจดีเด่นเลี่ยมทองถ้าหากได้มองก็คงจะเห็น
one two three
รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสนอง รักกันไหมหัวใจมันอยากจะจองจองจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้
เห็นไหมสองอันต่อกันอันแรกสบายๆก่อน two three รักกันอันบนใช่ไหม one two three
รักกันไหมหัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสนอง รักกันไหมหัวใจมันอยากจะตีตราจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้
รักกันมา
กันไหมหัวใจมันอยากเสนอ รอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสนอง รักกันไหมหัวใจมันอยากจะจองจองจองถ้าได้ลองลองลองก็คงได้รู้รู้รู้
รู้ตรงตกครับ
รู้รู้
รู้รู้อันเดียวที่ยังเหลือไว้นะครับจะได้ช่วยให้เราเบาขึ้น
ครับ
นะ ไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปเธอจะคอยดูแล
ไปเลยไปใจงอแงตามเธอแจแล้วก็เลยตามใจไปเลยไปไปเลยไปไปไปเลยไปเธอจะคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามเธอแจแล้วก็เลยตามใจ
มันโน้ตเดียวตลอดเลยเตอเนาะ ตัวต้องฟังคุณนะว่า two three สมมติว่าไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปเธอจะคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามเธอแจแล้วก็เลยตามใจ
เพลงด้วยครับอยู่ที่เพลงอยู่ที่อารมณ์อะไรอย่างนี้ด้วยครับ คือถ้าเรามีสติอะไรเงี้ยมัน ก็จะพยายามใช้ได้ถูกแต่พอเราสนุกแล้วมันลืมตัวมันก็จะ ไปครับ ผมต้องพยายามฝึกให้มันชิน
ฝากให้เธอเลี้ยงดู ให้อยู่กับเธอละกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องวานให้เธอเลี้ยง จบเลยเดี๋ยวพี่นั่นก็มา-2เนาะ
เพลงเร็วยัง เดี๋ยวยังต้องรออีกครับเพราะว่ามันต้องลดคีย์ ของพี่เจเป็น A minor ของผมต้องเป็น G minor ต้องลดลงมา1เสียงครับ
Go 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 go
มาลงแล้วก้าวขึ้น
go go go
เผื่อ
go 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 go
ไม่ต้องดังให้เผื่อเฉยไม่ต้องดัง
go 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 go
นุ่มๆ
go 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 go
นุ่มนวล
go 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 go
ให้มันไปข้างหลังนะเปิด เพดานอ่อนป่ะเจ็บ
มันมาดันอยู่ตรงนี้ครับ
กู หนูไม่เปิดไงลูกของร้อนๆในปากกู กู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 เหมือนกึ่งหาวด้วยทำหลายอย่าง อย่าลืมเอาใหม่เริ่มใหม่ เดี๋ยวจะร้องแบบเดิมก็ได้นะ
ไม่ครับไม่ครับ
เอาไง
ไม่เอาครับแบบ
กูไม่แก้ให้ก็ได้นะ
ไม่ครับแก้ครับ แก้ครับ
ดูไม่ค่อยเต็มใจหรือเปล่า
เต็มใจครับคุณแหม่มครับผมอยากแก้ครับ อยากร้องเพลงเพราะครับ
อะไรบ้างที่ครูพูด
ก็
หนึ่ง คิดเผื่อแน่ๆคิดเผื่อ
แล้วก็
ต่อขอเล็กกับตัวขอ
แรกไปก่อนคิด
คิดเผื่อ ค่อยๆคำแรกต้องระวังอย่ากระแทก
อย่ากระแทก ปกติผมเป็นคนใช้คอร้องถ้าเวลาขึ้นเสียงสูงผมก็จะใช้การแบบ ฝืนให้มันถึงอะไรเงี้ยครับใช้การเก่งคอ ก็คือครูแหม่มก็พยายามเปลี่ยนเพราะว่าถ้าผมใช้วิธีอย่างเงี้ย เสียงผมมันจะหาย เนี่ยมันก็แหบแล้วครับเนี่ย ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆคือผมต้องเปลี่ยนให้ได้อะไรเงี้ยครับซึ่งมัน มีหลายอย่างที่ผมต้องทำครับเวลาที่มันทำได้เลยมันก็ชอบนะครับแต่พอเวลา ที่มันถึงเวลาจริงๆแล้วบวกกับความตื่นเต้นหรือเวลา feel มันมาอะไรมันก็ลืมตัวครับมันก็กลายเป็น ไปตามนั่นมันก็ไม่ดีผมต้องพยายามฝึกให้ได้
อย่าฝากความหวัง ที่ฉันจนเกินไป เพราะฉันไม่ได้ดี ทุกอย่างที่ควรจะต้องรออย่าฝากความฝัน ให้ฉันคอยดูแล ถึงแม้ภายในใจจะรักเธอ หมดตัวและหัวใจ แต่คงไม่ดีเพียงพอ
เส้นเนี่ยร้องเป็นคำอย่าฝากความหวังไหมอย่าฝากความหวัง ที่ฉันจนเกินไปต้องคิดประโยคใหญ่พี่เซน เพราะฉันไม่ได้มี
ทุกอย่าง
ขอร้องซื่อๆที่ควรจะต้องรออย่าฝากความฝันเหมือนเราพูดกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะถูกปะ แอบบอกแฟนคลับหรือว่าใครก็แล้วแต่ แต่ในใจลึกๆเราจะทำให้เต็มที่คล้ายๆอย่างนั้น มันเป็นความรู้สึกอะไรอะที่เซนจะเสนออะไม่รู้นะ
ยังไม่ได้ตีความ
คล้ายๆเพราะนั้นประโยคขอประโยคใหญ่เป็นเดี๋ยวจะร้องโยกต่ออย่าฝากความหวังเหมือนจะไปตามหนูที่ฉันจนเกิน
กลัวมันกลับไปเหมือนเดิมครับก็เลยลองเป็นคำ
เอาสิต้อง
อย่าฝากความหวัง ที่ฉันจนเกินไป เพราะฉันไม่ได้ดี ทุกอย่าง ที่ควรจะต้องรออย่าฝากความฝัน ให้ฉันคอยดูแล ถึงแม้ภายในใจจะรักเธอ หมดตัวและหัวใจ
ตัวและหัวใจ พูดก่อน
หมดตัวและ
สิ่งที่ฉันพูดธรรมดา
สิ่งที่ฉันกังวล
เหมือนเราเป็นบทละครเอาใหม่ถือขึ้นมาถือขึ้นมา
สิ่งที่ฉัน
กังวลบอก
สิ่งที่ฉันกังวล เกี่ยวกับตัวฉันเอง
ตัวฉันอย่าเป็นฉัน
สิ่งที่ฉันกังวลสิ่งที่ฉันกังวล เกี่ยวกับตัวฉันเอง
ตัวฉันเอง
ตัวฉันเอง
เหมือนเป็นภาษาพูดพี่เซน
สิ่งที่ฉันยังเกรง
ฉัน
สิ่งที่ฉันยังเกรง สิ่งที่ฉันยังเกรง
เกรง
เกรง
สิ่งที่ฉันกังวล
จากว่าตอนกลางวันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
สิ่ง
ที่ฉันเคยเจอ
ตรงๆพี่เซนเอาใหม่
เจ็บ
เจ็บสิ่งที่ฉันเคยเจอเคยเจอไม่เคยเจอ ตัดที่อ่ะ
ให้ร้องตรงๆคือไม่ให้เหมือนกับพี่เขาอะครับติดลูกเอื้อนอยู่ครับแบบเป็นอิมพไว้อะไรแบบคล้ายๆของพี่เขาเนี่ยครับ
โอโอละนอน้องรอดีดีเรื่องพันอย่างเนี้ยต้องใช้เวลาชาติก่อนทำบุญกันไว้คงไม่นี่ไปไกลตาพี่จะกลับมาหายครึ่งปี
ค่อยเปลี่ยนที
โอโอละนอน้องรอดีดีเรื่องพันอย่างเนี้ยต้องใช้เวลาชาติก่อนทำบุญกันไว้คงไม่นี่ไปไกลตาพี่จะกลับ คนดี
พี่ไม่ไปแล้วนะ
คนดี